นานๆทีเราจะมีมุมเปิดใหม่บ้างเนาะขอต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่อง Nine Chotiwat กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราก็จะมาร่วม CU First Date กันนะ ก็เป็นวันเจอกันเดทแรกอะไรอย่างนี้นะ CU เจอกันใช่ไหมแล้วก็ First Date เดทแรก แหม แปลได้แบบน่าเกลียดมาก ตอนนี้เรามาถึงมอเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ประตูเปิด 8 โมงขณะนี้เป็นเวลา 7 โมง 50 นาที เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่างาน CU First Date ในวันนี้เนี่ยจะมี อะไรบ้างนั่นเอง แต่ตอนนี้เหนื่อย ขึ้นบันได เอ้ยขึ้นสะพานลอยแล้วเหนื่อย เดี๋ยวเราเจอกันบางทีก็แอบรู้สึกนะว่าเราก็กิจกรรมค่อนข้างเยอะเลยนะ ทั้งกิจกรรมของสาขาเองก็ถือว่าเยอะแล้วนะ กิจกรรมคณะอีก แล้วก็มี กิจกรรมมหาลัยอีก เยอะมากๆเลยนะ เรียกได้ว่าตอนนี้ก็เริ่มที่จะคุ้นชินเส้นทาง เพราะว่าเดินบ่อยมาก คือกิจกรรมอะไรมันจะเยอะขนาดนั้นเนาะนี่ช่วงนี้เข้าสู่ช่วงแฉนั่นเองนะ ตอนแรกเรานัดมินนี่มา ว่าเออเนี่ยเดี๋ยวก่อน8โมงเนี่ยเรามาเจอกันนะ ปรากฏว่าตอนนี้เลื่อนนัดบอกว่า8โมง15แล้วกันเมื่อคืนนอนดึกก็เลยตื่นไม่ไหว ตามนั้น เขากำลังถ่ายหนังเรื่องอะไรกัน อยากรู้อยากเห็นจริง ๆ เลย นี่อยากรู้จังเขาถ่ายหนังเรื่องอะไร จริงๆ เห็นว่ากิจกรรม CU First Date เนี่ยมันจะรวมอยู่ในกิจกรรมใหญ่ที่มีชื่อว่าFreshman Fest ซึ่ง ต้องบอกเลยว่าการติดตามข้อมูลข่าวสารค่อนข้างงงมากๆ โพสต์ก็แบบ เยอะแยะไปหมดเลยนะ แล้วก็ ดูแล้วปวดหัววุ่นวายทำกราฟิกแล้วแบบงงๆ เป็นกิจกรรมที่รู้สึกเข้ายากที่สุดเลย
อีกเพียง1นาทีเท่านั้นที่กำลังจะเปิดประตูงานแล้ว แต่ว่าตอนนี้โอ้แดดแรงสุดๆไปเลยคือ จะละลายให้ได้เลยนะตอนนี้เนี่ย หลังจากที่ลงทะเบียนเสร็จเป็นที่เรียบร้อยก็ได้เวลาเข้าสู่งานแล้วนั่นเองว่าแต่
แล้วเราต้องไปตรงไหนต่อ ก็คือมีเสียงกลองแต่ว่าแบบไม่มีเสียงตะโกนโวยวายอะไรกันเลย แล้วจะรู้ได้อย่างไร คุณผู้ชมถุงที่เขาให้มาดีงามพระราม8มีร่มให้ด้วย <laughs> เอ้ยไม่ใช่มีพัดให้ด้วย ซึ่งตอนนี้แบบร้อนมากๆนี่อันนี้เป็นหน้าตาถุงเนาะ มันก็จะมีพวกบ้านมาแบบเปิดรับสมัครเด็กใหม่ แต่ไม่รู้ว่าต้องเข้าหรือเปล่านะ แต่ก็คิดว่าไม่ต้อง เออ คิดว่านะ เท่าที่พอจะสืบข้อมูลมาก็เหมือนจะไม่ต้อง เลเซอร์ขนรักแร้ฟรี สแกนรับสิทธิ์เลย โอ้โห เอามาจัดอย่างนี้เลยนะ แต่ตอนนี้เรากำลัง น่าเห็นไหมดูสิดูทรงแล้วเขาน่ากำลังจะเพิ่งจัดเต็นท์อะไรอย่างงี้เนาะแต่ว่าของ CU Next ตรงข้างหน้านั้นก็คือเดี๋ยวเราจะไปอันนั้นแทน
สำหรับบูธของ CU Next เนี่ยก็ตั้งเป็นบูธแรก ๆ เลยนะ เข้างานมาปุ๊บเจอแน่นอน มี 3 เกมด้วยกันนะ อย่างเกมนี้เนี่ยก็เป็นเกมสุ่มกาชาปองนั่นเองนะว่าเราจะได้ของอะไรบ้างก็มีอย่างเช่นกระเป๋าผ้าพวงกุญแจ power bank ร่มอะไรประมาณนี้เป็นต้น นอกจากนี้ยังมีเกมนี้เลยหยอดลูกบอลนั่นเองนะก็จะสุ่มของรางวัลอย่างครั้งนี้เนี่ยเมื่อกี้เราได้กระเป๋าผ้าไป รอบนี้เราได้พวงกุญแจนั่นเอง ก็คือจะเป็นหน้าน้องไนกี้น่ารักน่ารักแบบนี้นั่นเอง
โอ้ตายละเราได้พวงกุญแจ ได้กระเป๋าผ้าโอ้ตอนนี้สายชาร์จพันมั่วหมดเลยสาย ตีกระเป๋าผ้าเนอะแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปสุ่มวงล้ออีกรอบหนึ่งก็จะได้ของอีกอย่างหนึ่ง <laughs> ของฟรีเยอะไปหมดเลย
พอเรื่องของฟรีนี่หัวเราะสะใจมากๆเลยทีเดียวนะ <laughs> แล้วก็เกมสุดท้ายเนี่ยก็คือเกมหมุนวงล้อตอบคำถามนั่นเองนะ ซึ่งถ้าตอบถูกก็ได้รับของรางวัลไปเลย
จามจุรี
ฮะ ได้กระเป๋าผ้าอีกแล้วเหรอ
มาแล้วกว่าจะมา หลงทางตั้งนาน
ไม่ได้หลงมัน
นอน
คนมันเยอะ
ขี้เกียจตื่น
ง่วง
เพราะว่าบอกไปแล้วว่าขี้เกียจตื่น
อ่ะยายบอกว่ามาสายไว้ขี้เกียจตื่น
แหมไม่ ใช้กล้องเป็นกระจกส่องหน้า อันนี้ตื่นนอนยัง
ยังง่วงอยู่
ถุงผ้ากี่อันแล้วนะ สภาพอ่ะหันมาดูดิ โอ้โห ได้ครบเลย3ใบ นี่สรุปมันเป็นตัวอะไรมามี่โปโกะหรือว่ากันเอง เข้าใจยัง ไอ้บอกว่ามันเป็นมามี่โปโกะ อันนี้อะไร
คลาวบายเคแบงค์ค่ะรับไอติมฟรีได้นะคะแจกไอติมกับกระเป๋า
ไอติม
ใช่อร่อยมากไอติมอร่อยมากเพียงแค่
เอา
add ไลน์สมัครสมาชิกเป็น co-working space ด้วยนะ
ตรงแถวไหนอะครับ
อ๋อตรงสยามสแควร์ซอย7
ฟรี
ฟรี
เฮ้ยเอาเร็ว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 
ก็ฟรีได้ถุงผ้าด้วย
ไอติมฟรีเร็ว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 ไปเอาเร็ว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  เอาอะไรอ่ะ
เอาไก่ดู
นี่ไอติม Cloud by KBank ตึก Co-working Space ขายเขาอีก แต่เราได้ไอติมมาฟรีโอเคเดี๋ยวชิมก่อน รสนมเย็น บูธ CeraVe Vichy แล้วก็ La Roche-Posay มาจัดรวมกันก็ได้ของมาเลย <laughs> ของฟรีเยอะจังเลยชอบชอบชอบ <laughs> มินนี่ก็กำลังจัดการเรื่องเจนอิทกันอยู่
ไอศกรีมฟรีนะคะ
สรุปได้คำแนะนำอะไร อ๋อ มีบูธ AIS แล้วก็นี่เป็นคนใช้ AIS ก็เลยได้ไหนไหนโชว์ไอติมดิ รสอะไรรสอะไร
ชาเขียว
ชาเขียว เป็นลูกค้า AIS แต่ว่าไม่ใช่ลูกค้า AIS ก็ใช้ได้เนาะ แค่ต้องเล่นเกมกับเขานิดนึงขอบคุณครับ ที่เลือกกระเป๋าเก็บความเย็นมา ก็เพราะแบบเดี๋ยวไปอยู่หอมันมีตู้เย็นไงก็เผื่อไว้ก่อน เผื่อ
มันก็ไม่มีตู้เย็นค่ะ
ไอติม มีหัวเปียกด้วยหัวเปียก มีบูธหลากหลายมากมายทั้ง CU Next กังนัมคลินิก CeraVe AS Major แต่ละคนช่วยจ่ายหน่อยได้ไหมเอาหยอกหยอกหยอก แหมแต่ว่าถ้าเขาเข้าเราบ้างก็ดีเนาะ <laughs> หลังจากที่เราก็ไปเอาของรางวัลกันมาเพียบเลยตอนนี้ของติดไม้ติดมือเต็มเลยไหม
เออสุดๆเยอะมาก
กล้องมันแบบกล้องหน้ามันแคบอันนี้คือยืดสุดแขนเลยแค่นี้เอง เซ็งไหม แต่ว่า
แล้วนิ้วแกก็บัง
แล้วคือ
หน้าตัวเอง
<laughs> ตอนนี้เดินมาแบบได้นิดเดียวอยู่เลยนะยังเดินได้ไม่ถึงไหนเลยก็คือแบบของก็เยอะมากแล้วอ่ะ เป็นไงตื่นเช้าแล้วคุ้มไหม เออดีมาก
ได้ติมมาสองแพ็ค
โอ้โหพูดดีพูดดีให้อภัย อะไรอ่ะเขาถ่ายอะไรกัน
ตอนนี้เนี่ยก็กำลังมีการถ่ายรูปของบรรดาเชียร์ลีดเดอร์หรือว่าผู้นำเชียร์ที่เขาไปแสดงกันในงานฟุตบอลนั่นเองนะ
ตัวอะไรอ่ะ Welcome N N คืออะไร เงียบไร้ซึ่งสัญญาณตอบรับอ้าวจากเลยไป <laughs> อะไรสโมสรนิสิตแจกอะไรกัน ถ้าไม่แจกไม่เข้า โอ้อันนี้จะเป็นพวกบูธของจุฬาปะ ใช่ไหมแบบมีสภานิสิตมีอะไรเนี่ยไม่รู้เรื่องอะไรเลยวันนี้มาแบบไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ฉันก็ไม่รู้
มาแบบโล่งๆจริงๆมีข้อมูลบอกเรียบร้อยนะว่าแบบบูธนี้อะไรอยู่ตรงไหนไม่อ่าน เพราะแบบดูแล้วเดี๋ยวมาดูหน้างานเอา <laughs> พวกสภานิสิตหรืออบจหรืออะไรสักอย่างเขาก็จะมีโครงการแบบ Senior to Junior เนาะมีการแบบบริจาคชุดให้รุ่นน้องอะไรอย่างนี้ตอนนี้ก็ มินนี่ก็มารับไป จุฬา Zero Waste ตอนเข้าไอค่าย CDT อ่ะกิจกรรมอ่ะมันพูดตลอดเลยเพราะจุฬาของเรามีโครงการจุฬา Zero Waste พูดจนแบบกรอกหูมากอ่ะคือมันแบบขยะเป็นศูนย์เนี่ยแบบเวลาเราไปลงอาหารเขาก็จะใช้แก้วกระดาษหรืออะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมคือไม่ให้มีขยะเลยหรือว่าผลิตแก้วที่มัน
ทำไมคุ้นๆชื่อนี้
ใช่ย่อยสลายได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ย
กินชาเย็นจุฬา Zero Waste
อ๋อไอที่เขาไปไอ้นี่นี่ที่เป็นไอเชียร์ลีดเดอร์
ช่วยกันร้องจุฬาน่ารักด้วยนะคะ
1 2 3 เอาจุฬา
เออเก่ง เดี๋ยวเราถ่ายคอนเทนต์กับพี่เดี๋ยวเราถ่ายคอนเทนต์กับพี่ก่อน
เมื่อกี้เราก็เจอพวกเชียร์ลีดเดอร์เนาะเป็นที่ที่เขาไปแสดงในงานฟุตบอลอะไรอย่างเงี้ยที่แบบถือคทาอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ จู่ๆก็บอกว่ามีใครติดตามเพจ IG อะไรของเขาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยบังเอิญว่าเราติดตามอยู่ก็เลยแบบได้อันนี้มา ก็โอเคมันคืออะไรนะ
ลิปออย
ใช้ไม่เป็นอ่ะใช้ลิปไม่เป็น
ไม่ทัน คลิปก่อน
เฮ้ยโดเรมอน <laughs> อันนี้โดเรมอนจริงนะเนี่ยใช่ไหม เหมือนโดเรมอนนะไอนาฬิกาเบี้ยวๆโดเรมอนอ่ะ
ชอบทำคอนเทนต์ไหมมาถ่ายรูปกัน มาถ่ายรูปกันไม่ชอบหรอ ฝากเสิร์ชเบอร์มาไว้ด้วยนะเด็กๆ
เขารู้ได้ไงว่าเราทำคอนเทนต์อ่ะ
ทางนี้มีคอนเทนต์
อันนี้เรียกว่าทำคอนเทนต์เหรอ
ใช่
ร้านนี้ใช่หมูพีพีไหม
ไม่เขาเรียกว่า vlog เฉยๆไม่ใช่คอนเทนต์
ไม่อันนี้แหละคอนเทนต์
อะไรชมรมอาสาสมัครสโมสรนิสิตชมรมพัฒนาเด็กด้อยโอกาส ชมรมอาสาชาวไทยภูเขาชมรมนกเขาแมวไม่ใช่ <laughs> เห็นนกเขาแล้วก็บอกว่าชมรมนกเขาแมว
เขาแมวอันนี้เหรอ
ไม่ใช่ ชมรมเกี่ยวกับนกมั้งชมรมอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะหมดเลยชมรมโลหิตไหมชอบเลือดนี่เราอ่ะชอบดูหนังเลือดสาดไม่ใช่ ชมรมโลหิตน่าจะแบบชวนกันไปบริจาคเลือดอะไรอย่างงี้ปะไม่รู้นะไปกีฬาเรือพายไหมหรือว่าเราแบบลงไปว่ายกับไอตัวเงินตัวทองข้างใต้เนี้ย <laughs> ไปพายเรือแข่งกับมัน อันนี้ต้นจามจุรีป่ะน่าจะใช่นะ คิดว่า
กระบองเพชร
ไปดีกว่า
บ้านแจ๋ว
เจ๊งแจ๋ว <laughs> สุดจัด <laughs> เคยดูปะ
ไม่
มิกกี้เมาส์อ่ะ เนี่ยอันเนี้ยหอประชุมกลางแล้วก็เสาธงรู้จักไหมเสาธงอ่ะคำว่าเสาธงรู้จักปะ ตายแล้วไปอยู่ไหนมา เฮ้ยเอาจริงๆบ้างไม่เคยมาฝั่งนี้เลยอ่ะมันจะเป็นฝั่งอักษรสถาปัตย์อ่ะไม่เคยมาเลยแถวนี้นี่มีแต่บ้านเต็มไปหมดเลยอ่ะพวกบ้านพวกนี้อารมณ์เหมือนชมรมว่าแบบมันเหมือนเป็นคลับคลับหนึ่งแต่ในนามของบ้านอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะเวลาเราทำกิจกรรมอะไรกันก็ คำว่าบ้านอ่ะมันก็คือแบบสมาชิกในครอบครัวก็ควรจะมีส่วนร่วมอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมก็คือคล้ายๆกับชมรมอย่างหนึ่งนั่นแหละ
เราจะรู้ได้ไงว่าคนอยู่บ้านไหน
ไม่รู้ก็ต้องถามเขาไง ว่าแบบไอ้บ้านนี้มันมีลักษณะยังไงแต่เหมือนจะไม่อยู่ก็ได้นะ เราก็อยู่
ไม่มีบ้านอยู่
ไม่มีบ้านอยู่ <laughs> ไม่คือแบบอย่างชมรมอ่ะมันก็จะทำเฉพาะสิ่งไงแต่ถ้าเป็นแบบบ้านมันก็คือจะทำหลายๆ activity ร่วมกันทีเดียวอะไรอย่างเงี้ยมีหลากหลายอะไรประมาณนี้เขาก็เลยใช้คำว่าบ้าน อันนี้ก็คือเท่าที่หาข้อมูลมาเบื้องต้นเมื่อนานมาแล้วซึ่งความจำก็อาจจะเลอะเลือนกันได้ โอเคไหม คำแนะนำดีปะ
ดีดีดีสุดยอด
เห็นไหม เยี่ยม บาก้าโบโบเชียก้าโชโชบาโบเชียโช <laughs> หัววีจุฬาลงกรณ์แคนซีลา อันนี้บูมของจุฬานี่มันเป็นรูปปั้นอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบมาบูมกันเนี่ยเขาเรียกมาไปเร็วไปไปไปเขาไปบูม
แล้วคุณพี่คนนั้นบูมคนเดียว
ไม่เขากำลังเรียกมาร่วมวงกัน อะไรอ่ะ ชมรมวัฒนธรรมอีสาน โอ้โห เสียงดัง
เนี่ยที่ฉันบอก
สนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้
เมื่อเช้าอ่ะ
อะไรนะ
ตรุษจีน
ตรุษจีน เอป้า
พี่ ฉันอยู่ไหน
คนเยอะไหม
เยอะมาก
อ๋อ ยังมีพวกคลับอะไรต่างๆ อยู่อะไรอย่างงี้ มี Blockchain Society ด้วย เรียนเกี่ยวกับพวกการเงินออนไลน์อะไรอย่างงี้ Consulting ปรึกษาวะ แล้วก็แบบอะไรอะ Real Estate นี่จะเล่นอสังหาไม่ใช่เหรอเราอะ CBA ด้วย บริษัทจำลองจุฬา ตอนนั้นอะเคยไปงานไบเทคใช่ปะแล้วแบบไปเจอพวกแบบนิสิตจุฬาเขาไปช่วยงานกัน ก็เลยไปถามว่าแบบ เฮ้ยทำไมมาช่วยงานอะไรอย่างเงี้ย เออมันเกี่ยวกับอะไรเรียนคณะอะไรเขาบอกว่าจริงๆเรียนคณะอะไรก็มาทำได้ ถ้าแบบทำไปร่วมกับไอ CBA อะไรอะบริษัทจำลองจุฬาอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยสามารถแบบมาร่วมงานแล้วก็ถ้าเราขายของได้แล้วก็ได้ค่าคอมมิชชั่นด้วย
เออดีนะ
เออ เนี่ยสนใจ
สนใจไหมคะ
หางานเพิ่มไหม
สนใจไหมคะ
คือคณะไหนก็สมัครได้แบบไปแนะนำมันก็อาจจะมีหลายอย่างเนาะ แต่อย่างไบเทคเป็นงานคอมตอนนั้นอ่ะเป็นงานคอมก็แนะนำเรื่องคอมอะไรอย่างเงี้ย ถ้าขายได้ก็จะได้พวกค่าคอมมิชชั่นได้เงินกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าต้องมาจอยกับ CBA เนี่ย
จอยเลยค่ะ
เออ ไม่สนใจหรอ
เย่
มันไม่ได้มีแค่เรื่องไบเทคนะ มันมีอย่างอื่นด้วย สนใจปะ
ได้ค่ะ
เออ ไปหาข้อมูล <laughs> บูธ CBA เมื่อกี้ดูแบบเป็น FC เขาตัวจริง
FC ตัวจริง
<laughs> ถามอะไรตอบได้
เรื่อง
รู้ลึกเขาไปทำงานอะไรกันรู้หมด <laughs> ฟอแล้วด้วย <laughs> กลายเป็น FC ตัวจริง
ก็คือเหลือแค่เข้าไปใน CBA เท่านั้นแหละ
เหลือแค่เข้าไปทำงานจริงๆ ใช่ไหมเฮ้ยแต่ว่าแบบฟังแล้วก็เออมันก็ได้ข้อมูลเพิ่มขึ้นคือตอนแรกก็คิดว่าแบบเออมันก็แค่ขายของใช่ไหมปรากฏว่าอ๋อมันคือการให้ลองมาทำงานจริง ๆ แล้วแบบคณะไหนก็เข้าได้อะเฮ้ยมันก็น่าสนว่าเราก็ได้ประสบการณ์การทำงานจริงๆอะเผื่อแบบอนาคตเราอยากตั้งธุรกิจเราก็จะมีประสบการณ์สนใจปะเออเป็น FC เขา
FC ตัวยงรู้ทุกเรื่อง
รู้ได้ว่าไปออกงานไหนขายอะไรอยู่ <laughs> เมื่อเช้าท้องฟ้าก็อุตส่าห์แจ่มใสไร้เมฆนะ แล้วทำไมตอนนี้ทำไมเมฆดำๆมันมาจากไหนก่อนเอออีกแล้วเหรอ ทำไมขยันตกจัง คือถามว่าเย็นดีไหมตอนนี้เย็นสบายเลย แต่ว่า ถ้ามันตกขึ้นมาทีก็ไม่สนุกอ่ะแดดออกอีกอะอะไรเนี่ยจะสรุปจะฝนหรือจะแดดหรือจะ งง งงอะอากาศมาก คุณผู้ชมตอนนี้เราก็มาอยู่ตรงสนามหญ้าเนาะก็เรียกว่า ปวดขาไม่ไหวแล้ว โอ้แล้วก็ยืนกลางสนามหญ้าอยู่คนเดียวเลย นะตอนนี้ปวดขามากนะ แล้วก็รู้สึก energy เริ่มจะหมด เดี๋ยวต้องรอไปกินข้าวเที่ยง เราจะได้เติมพลังงาน เพราะว่าเดี๋ยวช่วงบ่ายก็มี Intania First Date อีก จัดกิจกรรมกันอีกอ๋อพลังงานหายหมดละจริงๆ ถ้าสมมติไม่มีช่วงบ่ายต่อก็คือกลับบ้านนอนแล้วนะ ไม่ไหวแล้วเหนื่อยมาก ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่โรงอาหารวิศวะอีกแล้วนั่นเอง แล้วก็เรากำลังจะมาเติมพลังมื้อเที่ยงกัน คราวนี้หลังจากที่ง่วงเราก็จะได้แบบมีบูสต์พลังพร้อมที่จะไปรับน้องกันช่วงบ่ายต่อด้วย แล้วเมื่อกี้ถ่ายย้อนแสงเข้าไปใช่ไหมร้านข้าวเหนียวไก่ทอดทุกทีปิดอ่ะเลยก็เลยมาสั่งเป็นแกงกะหรี่ไก่คาราเกะแทน ก็น่ากินเหมือนกันนะ ราคาเท่ากันเลย น่าสนใจ เขาให้ลงทะเบียน Intania First Date ในช่วงเที่ยงถึงบ่ายโมง แต่ว่าตอนนี้จะบ่ายโมงแล้วเที่ยง 46 ยังไม่ได้ลงทะเบียนยัง ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาให้ลงทะเบียนเที่ยงถึงบ่ายโมง เน้นว่าแบบเดี๋ยวบ่ายโมงค่อยมาดูอีกทีนึงว่ามีข้อมูลอะไรดีนะแบบเห็นคนเขาเริ่มลงทะเบียนเริ่มเอะใจก็เลยแบบต้องเช็คข้อมูลนิดนึงบรรยากาศการลงทะเบียนที่ราบสูงนะครับ ก็ไม่รู้ว่าตอนเย็นมีจัดคอนเสิร์ตอะไรไหมเนี่ยทำไมดูทรงแล้วมันออกมาเป็นอย่างนั้น ไปเดี๋ยวเราน่าจะเข้าห้องประชุมกัน
Photo booth
บูสเลยเหรอ
Photo booth
บูสบูส
มัน
บูส
เป็นลูกครึ่งเป็นลูกครึ่งเป็นลูกครึ่ง ชมรมต่อไปครับ Intania Innovation Contest ครับ ก็เป็นชมรมที่ส่งเสริมทักษะด้านการวิจัยแก่เยาวชนระดับชั้นมปลายครับกีฬา
เฮ้ย ชมรมกีฬา
ถูกต้อง
แม่แค่ตกใจ ไปเอาชุดไทยมาใส่ใส่ชุดนิสิตเลยแบบนั้นลูกออลงออร่ามันได้มาเลย ไปเอาชุดไทยมาลูก
ไม่ได้เอาชุดไทยแน่ เนี่ย เดี๋ยวไปวิศวะจุฬาเลยนะ
โอ้โหเป็นไปได้ตกใจมาก ทำได้ไงลูกเก่งมาก security จุฬาสุดแน่
เนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูจะไปมอวันแรกเลย
ประเทศจีนยุคราชวงศ์ฮั่น
โอ้โห
ที่ไหนเนี่ย
ติดตามตอนต่อไป
หลังจากที่มีการโปรโมทค่ายวิษณุแบบเบื้องต้นไปเราก็เข้าสู่ช่วงบ่ายในการทำกิจกรรมกันนั่นเองเนาะซึ่งตอนนี้เนี่ยกิจกรรมที่เราทำกันอยู่ก็เรียกได้ว่ามีหลายกิจกรรมเลยนะที่คล้ายๆกับ CDT Guild Building คือเรียกได้ว่าเล่นเกมซ้ำนั่นเองนะเพียงแค่ว่าเปลี่ยนกลุ่มเพื่อนเฉยๆอะไรอย่างนี้ก็ให้ดูบรรยากาศความสนุกแล้วกันนะว่าเป็นอย่างไรบ้าง
ตอนนี้เราก็เลิกเป็นที่เรียบร้อยแล้วจากทำกิจกรรมตลอดช่วงบ่ายเนาะก็มีเกมบิงโกมาก็คือเป็นการไปดู พวกข้อมูลของชมรมอะไรต่างๆนะแล้วก็ถ้าดูก็จะได้คะแนนแล้วก็มีผลต่อค่ายวิษณุต่อด้วยอะไรอย่างงี้ก็ เราก็ไปหาข้อมูลเกี่ยวกับชมรมเพิ่มเติมแล้วกันเนาะจริงๆตอนนี้ก็ 4:50 ละจริงๆกลับบ้านได้เลยแต่ว่าดูอีกนิดนึงแล้วกันนะแวะก่อน <laughs> ในสไตล์เราชอบแวะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ารับน้องของIntania First Date เนี่ยก็จะไม่ใช่แบบรับน้องแบบหนักหนาสาหัสอะไรขนาดนั้นก็คือแบบ <laughs> นั่งอยู่ในห้องแอร์เล่นเกมแบบทั่วไปอะไรอย่างงี้นะก็ไม่ได้มีอะไรมากมายเนาะที่ค่อนข้างแคบเลยแต่ว่าแบบชมรมมีประมาณ18กับ20ชมรมให้ตายเถอะพระเจ้า เต็มไปหมดเลยคนแออัดยัดเหยียด <laughs> เฮ้ย ข้างหน้าเป็นลานเกียร์แบบ ทำจำลองได้ดีอ่ะ
Project Metaverse ของเขานี่ถือได้ว่าค่อนข้างที่จะสมจริงมากๆ ดูอย่างตัวอักษรไทยสิ โอ้โห ชัดเจนมาก นี่ก็มีเกมแข่งรถด้วยนะ แบบเขาเรียกว่าอะไรอะ F1 เหรอ
มีทั้งบริเวณที่ราบสูงตึก4ตึก100ปีแล้วก็ใต้ตึก3อีกคุณผู้ชมชมรมมันเยอะแบบเยอะจริงๆนะเนี่ยงานนี้
เดี๋ยวช่วงเย็นก็จะมีการจัดแสดงของชมรมที่เกี่ยวกับเรื่องของการเต้นการแสดงงานอะไรพวกนี้ด้วย
คุณผู้ชมเรากำลังจะกลับบ้านจะ6 โมงแล้วแต่ว่าเหมือนว่าฝนกำลังจะตก โอ้ยทำไมทุกคอนเทนต์มันต้องมีแบบมีฝนอยู่ ทุกครั้งเลยนะแล้วประเด็นคืออะไรจะวิ่งก็ไม่ได้เพราะอะไรเพราะพื้นลื่น ชีวิตดีๆที่ลงตัวจริงๆเพราะก่อนหน้านี้มันฝนตกแล้วเราทำกิจกรรมอะไรอย่างนี้ไงก็เรียกได้ว่าในส่วนของช่วงเช้าเนาะก็เป็น CU First Date ก็จะเป็น ของทั้งมหาลัยเขาจัดกันอะไรอย่างนี้แล้วก็ในช่วงบ่ายเนี่ยก็จะเป็นก็แล้วแต่เนาะแต่ว่าของวิศวะเนี่ยก็จะเป็น Intania First Date ซึ่งก็คือเป็นการรับน้องของ Intania แบบ เขาเรียกว่าอะไรน้ำจิ้ม ก็คือมีให้คำแนะนำว่าแบบ ชีวิตมหาลัยต้องทำอะไรยังไงเตรียมตัวยังไงดีอะไรอย่างนี้นะแล้วก็รวมไปถึงว่าก็จะมีแบบพาไปทำกิจกรรมร่วมกันในกลุ่มซึ่งกลุ่มเนี้ยก็จะเป็นกลุ่มที่จะต้องอยู่ด้วยกันในค่ายวิษณุต่ออีกนั่นเองนะกิจกรรมแบบยิ่งใหญ่อลังการเนี่ยน่าจะเป็นในช่วงของวิษณุนั่นเองเนาะแต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าฝนมันเริ่มเทละขอร้องขอตกแค่นี้พออย่าตกเพิ่มไม่งั้นจะเข้าบ้านไม่ได้หมดพลังงานไปเยอะเลยนะเพราะเมื่อวานก็ออกไปลุยข้างนอกมาเดินไป 18,000 ตอนนี้เดินไป 14,000 นะเรียกได้ว่า2วันนี้คือตื่นเช้าทั้ง2วันแล้วก็ใช้พลังงานหนักมากทั้ง2วันเรียกได้ว่าง่วงมากนั่นเองเนาะเราจะกลับบ้านไปพักผ่อนกันละ ก็จบไปแล้วกันนะครับสำหรับ vlog ในวันนี้ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยแล้วเดี๋ยวเราพบกันได้ใหม่ใน vlog ครั้งหน้าจะไปทำอะไรกันต่อเดี๋ยวรอติดตามชมกันได้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ